คลื่นความร้อนเป็นภัยเงียบที่หลายคนมองข้ามนะคะ เพราะว่าภาพความเสียหายนั้นอาจจะดูรุนแรงน้อยกว่าภัยธรรมชาติอื่นๆ แต่เชื่อไหมคะว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากคลื่นความร้อนในยุโรปมากกว่าคดีฆาตกรรมถึง สิบ เท่าค่ะ สำหรับคลื่นความร้อนนั้นจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของเราอย่างไร และจะส่งผลกระทบกับโลกของเรามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันใน EARTH Alert ค่ะ คลื่นความร้อนเป็นภัยธรรมชาติที่คนไม่ค่อยให้ความสำคัญนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบในทันที แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ ความร้อนที่สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ กำลังคุกคามประชากรกว่าหลายพันล้านคนทั่วโลกค่ะ คลื่นความร้อนหรือ Heat Wave เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่อุณหภูมิในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเกินค่าอุณหภูมิสูงสุดโดยเฉลี่ยประมาณ ห้า องศาเซลเซียสติดต่อกัน เป็นระยะเวลาอย่างน้อย ห้า วันค่ะการเกิดคลื่นความร้อนมี สอง รูปแบบ คือคลื่นความร้อนแบบสะสม จะเกิดขึ้นในพื้นที่แห้งแล้ง มีเมฆน้อย และลมสงบนิ่งหลายวัน มวลอากาศร้อนเลยไม่เคลื่อนที่ และสะสมจนอุณหภูมิสูงขึ้นต่อเนื่อง กลายเป็นคลื่นความร้อนปกคลุม มักเกิดขึ้นในประเทศอินเดีย ปากีสถาน ออสเตรเลีย ทวีปแอฟริกา และทวีปอเมริกาเหนือส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือคลื่นความร้อนแบบพัดพาความร้อนค่ะ ซึ่งจะเกิดจากลมที่พัดเอาความร้อนจากทะเลทราย หรือเส้นศูนย์สูตรเข้ามาในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นกว่า ก็จะทำให้อุณหภูมิบริเวณนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนใหญ่นะคะ มักจะเกิดขึ้นในทวีปยุโรป แต่โดยปกติแล้วค่ะ คลื่นความร้อนจะเกิดขึ้นกินระยะเวลาไม่กี่วัน หรืออาจยาวนานเป็นสัปดาห์ และสามารถสลายตัวได้เองนะคะ เมื่อพื้นที่นั้นเกิดฝน หรือมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมพัดเข้ามาช่วยระบายความร้อนให้กระจายตัว ลดอุณหภูมิในพื้นที่นั้นลงค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าหลายพื้นที่ทั่วโลกค่ะ เผชิญกับคลื่นความร้อนที่รุนแรง แล้วก็ยาวนานมากขึ้นเมื่อเทียบกับในอดีตนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและภาวะโลกร้อนค่ะถึงแม้ว่าคลื่นความร้อนจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาหลายพื้นที่เผชิญกับคลื่นความร้อนยาวนานขึ้นจากเดิมค่ะ โดยข้อมูลจากงานวิจัยระบุว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เกิดคลื่นความร้อนเฉลี่ย แปด วันต่อปี แต่วิกฤตสภาพภูมิอากาศและภาวะโลกร้อนที่รุนแรงขึ้น ทำให้จำนวนวันที่เกิดคลื่นความร้อนช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น สิบสอง วันต่อปี รวมถึงพื้นที่อุณหภูมิสูงทั่วโลกก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากเดิมเมื่อเทียบกับในอดีต ย้อนกลับไปในฤดูร้อนช่วงปี สองพันสาม นะคะ เป็นปีที่หลายประเทศในยุโรปมีอากาศร้อนจัดยาวนานติดต่อกันหลายสัปดาห์ อุณหภูมิสูงสุดในโปรตุเกสพุ่งถึง สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนที่ฝรั่งเศสอากาศร้อนทุบสถิติในรอบ ห้าร้อย ปี เพียงแค่ปีเดียวนะคะ มีผู้เสียชีวิตจากคลื่นความร้อนในยุโรปมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ขณะที่ปี สอง พันยี่สิบสอง ก็เป็นครั้งแรกที่อังกฤษมีอุณหภูมิสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสในฤดูร้อน และเกิดคลื่นความร้อนปกคลุมพื้นที่หลายระลอก ยาวนานกว่า สอง สัปดาห์ ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ อุณหภูมิในอิตาลี กรีซ และตุรกี ทุบสถิติสูงสุด สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ และในปีนี้ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ทวีปยุโรปต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนระลอกแรกที่มาเร็วขึ้นกว่าเดิม หลายเมืองประกาศเตือนภัยความร้อนระดับสูง ผู้คนในหลายรัฐตั้งแต่ภูมิภาคตะวันตกไปจนถึงทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา ก็เผชิญกับคลื่นความร้อนรุนแรงจนแทบจะอยู่ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งฝั่งเอเชียค่ะ อย่างประเทศญี่ปุ่น ก็ถูกคุกคามจากคลื่นความร้อนผิดฤดูกาล ทั้งๆที่ยังอยู่ในฤดูฝน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะคะ โดยผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระบุว่าในรอบร้อยปี ทั่วโลกจะเผชิญกับคลื่นความร้อนรุนแรงในระดับอันตราย และมีแนวโน้มเกิดบ่อยขึ้นกว่าเดิม สามถึงสิบ เท่า ซึ่งเป็นผลพวงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภาวะโลกร้อนงานวิจัยยังระบุอีกด้วยค่ะว่าพื้นที่ทวีปอเมริกาเหนือและออสเตรเลีย มีแนวโน้มเกิดคลื่นความร้อนเพิ่มมากที่สุด ส่วนทวีปยุโรปและเอเชียก็จะได้รับผลกระทบจากคลื่นความร้อนหนักขึ้นกว่าเดิม ขณะที่ทวีปแอฟริกามีการกระจุกตัวของความร้อนเพิ่มขึ้น และเคลื่อนที่ช้าลง เป็นสาเหตุให้เกิดคลื่นความร้อนยาวนานกว่าเดิมค่ะ โลกของเราเผชิญกับความร้อนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะคะ ซึ่งการใช้ชีวิตภายใต้อากาศร้อนจัดไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ร่างกายมีขีดจำกัด ถ้าหากว่าปรับตัวไม่ทันอาจรุนแรงและอันตรายถึงชีวิตค่ะ ในช่วงที่อากาศร้อนจัดมักยากที่จะหลีกเลี่ยงโรคที่มากับความร้อนได้นะคะ โดยเฉพาะโรคลมแดดหรือว่า heat stroke ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวและระบายความร้อนได้เหมือนช่วงปกติเมื่ออุณหภูมิในร่างกายสูงเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส ระบบต่างๆในร่างกายก็จะเริ่มทำงานผิดปกติ และสูญเสียการควบคุมค่ะ ทำให้มีอาการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะ เหงื่อออกมาก หายใจแรงไปจนถึงหมดสติได้ถ้าหากช่วยเหลือไม่ทันอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต โดยเฉพาะกลุ่มผู้เสี่ยงอย่างผู้สูงอายุ เด็ก ผู้มีโรคประจำตัว และผู้ที่ต้องทำงานกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานค่ะหลายประเทศนะคะก็เลยต้องสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนถึงอันตรายจากอากาศร้อนจัดนั่นเอง รวมไปถึงวิธีการรับมือต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนสูง ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำให้มากๆ หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนที่ระบายอากาศได้สะดวกนอกจากนี้นะคะ ในบางพื้นที่ยังมีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลา ลดการทำงานกลางแจ้งลง ลดผลกระทบต่อสุขภาพขณะที่บางประเทศก็แก้ปัญหาด้วยการวางแผนเชิงโครงสร้าง ทั้งในด้านการออกแบบอาคารและผังเมือง รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนในเมือง รับมือกับวิกฤตสภาพอากาศที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นในอนาคตค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ ถึงแม้ว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงฤดูร้อนอาจจะมีเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส แต่ว่าบ้านเรานั้นไม่เคยเกิดคลื่นความร้อนนะคะ เนื่องจากภูมิประเทศและภูมิอากาศที่แตกต่างกันค่ะ เพราะว่าประเทศไทยมีความชื้นสูงนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ความร้อนไม่ได้สะสมจนร้อนแห้งหรือว่าร้อนรุนแรง กลายเป็นคลื่นความร้อนเหมือนกับประเทศอื่นๆค่ะ